ที่คิดจะถ่ายรูปเพราะว่ามีครอบครัว เราก็เลยอยากจะเก็บภาพเหล่านั้นไว้เป็นความทรงจำก็จะมีงานพวกพริตตี้ถ่ายพริตตี้ถ่ายรถไม่ใช่พยายามถ่ายให้คนอื่นชอบแต่ถ่ายให้เป็นที่เราชอบเพราะความสุขสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าพูดถึงการเล่นกล้องมาก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับผมที่คิดจะถ่ายรูปเพราะว่ามีครอบครัวเราก็เลยอยากจะเก็บภาพเหล่านั้นไว้เป็นความทรงจำเวลามีกิจกรรมในครอบครัวต่างๆเราก็จะมีกล้องติดตัวไปตลอดกล้องตัวแรกที่ใช้ตอนนั้นเป็น 700D Canon ภาพเขาจะมีความนวลสีเขาจะแบบไม่ได้แบบว่า contrast เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาถ่ายออกมาปุ๊บเนี่ยมันให้ความอบอุ่นของสีขยับมาเป็น full frame Canon 6D ตอนนั้นมีเลนส์อยู่ประมาณ 4-5 ตัวได้ครับ ถ่าย portrait ถ่าย wide ถ่ายทิวทัศน์นู่นนี่นั่นครับผมพกพาก็หนักมือเหมือนกัน ถ่ายออกมาค่อนข้างดีครับ เพราะอย่างตัว full frame ที่เป็น 6D เรื่อง noise ค่อนข้างน้อยลง หลังจากที่ถ่ายรูปครอบครัวแล้วก็พัฒนาไปถ่ายพริตตี้ครับ ก็จะมีงานพวกพริตตี้ถ่ายพริตตี้ถ่ายรถเราไม่ใช่ช่างภาพอาชีพเนอะเราก็เน้นถ่ายเอาไว้ดูเอาไว้ฝึกตัวเราเองฝึก skill ของเราไปเรื่อยๆ ปัจจุบันอัปเกรดเป็น Canon RP ครับเป็นตัวนี้ครับผมน้ำหนักค่อนข้างเบาเป็น mirrorless full frame ใส่ตัวเลนส์เป็น 35 เป็นชุด kit ที่แบบเอาไว้ถ่ายบุคคลมากกว่าถ่าย portrait คนอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆงานถ่ายรถมีค่อนข้างเยอะครับการถ่ายรถไม่มีผิดไม่มีถูกชอบแบบไหนชอบถ่ายมุมเตี้ยถ่ายเสยถ่ายอะไรก็แล้วแต่อย่างผมจะเป็นคนที่ชอบถ่ายในมุมที่มี bokeh หน้ามีเบลอหน้ามีเบลอหลังจะไม่ได้ถ่ายรถแบบเน้นขายรถ จะถ่ายให้มันมีความรู้สึก art นิดๆไม่ใช่พยายามถ่ายให้คนอื่นชอบแต่พยายามถ่ายให้เป็นที่เราชอบเพราะความสุขสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวเรา จริงๆชอบแต่งรถมาตั้งแต่เริ่มขับรถได้ตั้งแต่อายุ 18 แล้วครับใช้มาค่อนข้างหลายรุ่นล่าสุดเนี่ยเหมือนอายุพอเราเริ่มมีอายุปุ๊บมีครอบครัวปุ๊บเราก็ต้องการรถที่มันเดินทางไกลได้เลยมาเลือกใช้ Toyota CHR ครับผมก็จะเป็นแนว crossover จะไม่ได้แบบว่า SUV จ๋าเราต้องการความคล่องตัวในการไปต่างจังหวัดเข้าตัวเมืองจอดรถหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีชุดแต่งรอบคันเป็นของตัว GT ครับ CHR ตัว GT แล้วก็จะมีเครื่องเสียงมี sub box มี sub ข้างหลังแล้วก็มีเกจวัดไว้ดู สำหรับล้อแม็กนะครับที่เลือกใส่รถนะครับจะเป็น Lenso JAGER-DYNA ขอบ 18 off 35 หน้ากว้าง 8 นิ้วครึ่ง ยางที่เลือกใส่นะครับผมจะเป็น Lenso D1CS ขอบ 18 เหมือนกันครับผมสำหรับ เพื่อนๆนะครับผมที่รู้จักผมอยู่แล้วหรืออาจจะไม่ได้รู้จักนะครับผมก็อยากฝากหน้า Facebook ของผมนะครับผมสามารถเข้ามาติดตามดูผลงานการถ่ายรูปรถชื่อธีรพงษ์วงเครือวันนะครับผม